วันนี้หมวกสวยนะครับเนี่ยแอดมินตูน
แน่นอนค่ะ เสื้อก็สวยนะคะเนี่ย
เสื้อยืดก็สวยนะครับเนี่ยสั่งมาจากไหนครับเนี่ย
ร้าน NBA Mania ในช็อป Shopee ค่ะ
และไม่ได้มีแค่หมวกหรือว่าเสื้อเท่านั้นนะครับยังมีทั้งหมอนยังมีทั้งที่วางโทรศัพท์แล้วก็แก้วน้ำนะครับ ช่วยอุดหนุนพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เพื่อนๆเนี่ยได้ออกกำลังกายกันหรือยังคะ ถ้ายังค่ะ ตูนอยากจะชวนเพื่อนๆไปวิ่ง
ชวนเพื่อนๆไปว่ายน้ำ
ไปทั้งว่ายทั้งวิ่งมุ่งสู่แสน sub กดไลค์เลยนะคะ
โอ้พระเจ้าขอซับ หายใจ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเป็น Thursday Night ของบ้านเขาค่ะ มีเกมทั้งหมด 3 เกมเท่านั้นค่ะ เรามาจัดคู่ถ่ายทอดสด 2 เกมทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน TNT ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่เกมแรกเลยค่ะ มินิซีรีส์เกม 2 ระหว่าง Toronto Raptors กับ Milwaukee Bucks
ในเกมวันนี้เนี่ยครับ Milwaukee Bucks ยังคงไม่มี Jrue Holiday นะครับเป็นเกมที่ 6 ติดต่อกันแล้วครับเนื่องจากตัว Jrue Holiday ยังคงอยู่ในโควิด -19 Protocol ครับทาง Milwaukee Bucks เนี่ยแพ้มา 4 เกมติดต่อกันแล้วนะครับวันนี้พวกเขาต้องการเอาชนะให้ได้ครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย Giannis ออกมาบอกเลยว่ายังไม่ต้องวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นครับเดี๋ยวพวกเขาจะค่อยๆดีขึ้นแต่พอเปิดเกมมาวันนี้ครับเหมือนว่าพวกเขายังคงไม่อยากเอาชนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับต่างๆเนี่ยทุกอย่างมันดูแบบไม่เหมือนไม่มีพลังครับเหมือนไม่มีไฟครับการเล่นต่างๆเนี่ยเหมือนอาศัยความสามารถเฉพาะตัวจุดเด่นของ Milwaukee Bucks ในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาคือการถ่ายบอลแล้วก็รอให้เพื่อนว่างแล้วก็ยิง
ค่ะ
3 คะแนนไม่ว่าจะเป็นการทะลวงเข้าไปแล้วดีดออกมาให้เพื่อนยิง 3 คะแนนวันนี้ไม่เห็นเลยครับแต่ละ play ที่พวกเราเห็นแต้มเนี่ยมันมาจากความสามารถเฉพาะตัวนะครับของ giannis antetokounmpo ที่ตะลุยเข้าไปยัดห่วงตะลุยเข้าไปทำแต้มใกล้ๆห่วงรวมไปถึงคริสมิดเดิลตันด้วยครับซึ่งในวันนี้เนี่ยทั้ง2คนก็พลาดค่อนข้างเยอะนะครับในการยิง field goal ภาพรวมมันเลยทำให้เกมของ Milwaukee Bucks เนี่ยค่อนข้างสะดุดไม่ค่อยไหลลื่นครับในช่วง quarter ที่2เนี่ยพวกเขาสามารถทำแต้มได้เพียง15 แต้มเท่านั้นนะครับจบครึ่งแรกตามถึง 17 แต้มครับพอเข้าสู่ครึ่งหลังครับเมื่อ2สตาร์หลักของทีมเนี่ยไม่มีความไหลลื่นแบบนี้เนี่ยคนอื่นๆในทีมก็เล่นยากครับเกมของ
ค่ะ
Milwaukee Bucks เต็มไปด้วยความยากลำบากครับไม่ว่าจะเป็นอย่างบรูคโลเปสดอนเต้ดิวิเชนโซหรือจะเป็นอย่างบรินฟอร์ดแต่ละคนเนี่ยยิงค่อนข้างยากครับเหมือนว่า Raptors เนี่ยเขาอ่านเกมออกครับว่าทาง Milwaukee Bucks เนี่ยจะเล่นยังไงการเล่นของ Milwaukee Bucks ยังคงแย่ต่อเนื่องครับบางช่วงเนี่ยโดนนำห่างถึง
ค่ะ
23 แต้มนะครับเรียกว่าไม่ค่อยมีอะไรดีครับจนกระทั่งทีมเนี่ยได้เปลี่ยนเอาตัวพี่ชายของ
ค่ะ
giannis ครับนั่นคือธนาซิส antetokounmpo เข้ามาครับในช่วงปลาย quarter 3เข้าสู่ช่วง quarter 4การเล่นของ Milwaukee Bucks ดูเหมือนมีไฟมากขึ้นครับพวกเขาพยายามไล่เข้าใกล้มากที่สุดก็คือเลขตัวเดียวครับคือ 9 แต้มแต่พอเข้าใกล้มากๆปุ๊บเนี่ยทาง Raptors เหมือนมีหมัดตอบโต้ตลอดเลยครับมีการ
ค่ะ
run เอาคืนตลอดเลยแล้วก็นำห่างกลับไป 15 แต้ม run ห่างกลับไป 10 แต้มตลอดเลยไม่มีโอกาสเข้าใกล้และสุดท้าย Milwaukee Bucks ก็แพ้ไปอย่างน่าผิดหวังอีกครั้งหนึ่งครับ ผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับ giannis antetokounmpo ครับ 23 แต้ม 12 rebound 8 assist สุดท้ายก็ foul out นะครับ 3 คะแนนวันนี้ก็ยังคงบอดต่อเนื่องครับ ดอนเต้ ดิวิเชนโซครับวันนี้ 14 แต้ม 7 rebound 4 assist นี่ก็พยายามเต็มที่แล้วจริงๆครับ จุดแตกต่างหลักๆในเกมวันนี้เนี่ยครับนั่นคือการ turnover คำว่า turnover นี่มันมีหลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่การจ่ายเสียอย่างเดียว
อืม
การโดนขโมย การยิงไม่ทัน shot clock หรือจะเป็นการโดนฟาวล์เกมบุกเนี่ยต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยเรียกว่า turnover หมด ทีมของพวกเขาชัดเจนมากๆครับ นั่นก็คือการเล่นเกมบุกที่มันแย่ วันนี้ดูสเปะสปะไปหมดต่างคนต่างเล่นเหมือนใช้ความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองเอาให้มันผ่านไปรอดๆเป็น
ค่ะ อืม
play ไปเนี่ยครับในจุดนี้โค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยต้องทำการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในยามที่ทีมของพวกเขาไม่มีจรูฮอลิเดย์แบบนี้ครับทีม milwaukee bucks จริงๆแล้วคือทีมที่มีเกมบุกเป็นอันดับ 2 ของลีกนะครับแต่วันนี้ไม่สามารถทำแต้มถึง 100 แต้มได้ไม่น่าเชื่อนะครับว่า
อืม
ผลงานการเล่นเกมบุกจะแย่ขนาดนี้ เกมวันนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยแพ้เป็นเกมที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะครับ
ค่ะแย่จริงค่ะผลงานตอนนี้
แย่มากครับ ในช่วง quarter ที่2เนี่ยทำได้แค่ 15 แต้ม ถือว่าเป็นแต้มที่ต่ำที่สุดในฤดูกาลนี้เลยนะครับ ประจำ quarter ย้อนกลับไปเนี่ยครั้งสุดท้ายที่พวกเขาแพ้ 5 เกมติดแบบนี้นั่นคือช่วงปี 2017 ครับ ช่วงต้นปี 2017 ในตอนนั้นเนี่ย giannis antetokounmpo ยังไม่กลายร่างความแข็งแกร่งยังไม่ระดับนี้ด้วยนะครับ
อืม
ตอนนี้เขาคือระดับ 2 MVP แต่ทีมของพวกเขากลับมาแย่แบบนั้นอีกครั้งหนึ่งครับ น่าเสียดายมากๆ และในเกมวันนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตในสนามดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามีแฟนๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้น วันนี้ทีมของพวกเขาเนี่ยมีการเชิญคนในครอบครัวของนักกีฬานะครับรวมถึงญาติสนิทมิตรสหายคนในครอบครัวของเจ้าหน้าที่สนามด้วยเรียกว่าเปิดโอกาสให้เข้ามาเลยเต็มๆวันนี้
ค่ะ อืม
500 แล้วก็จะขยับขึ้นมาเป็น
ค่ะ
750 คนนะครับในเกมวันพรุ่งนี้ครับที่พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ OKC Thunder ครับ 8 โมง และสุดท้ายครับเช้าวันจันทร์ 9 โมงครับ
อะฮะ
อันนี้จะเปิดแบบให้แฟนๆทั่วไปเลยครับคนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยเข้ารับชมในสนามครับขยับขึ้นมาเป็น
อืม
1,700 คนไม่เกิน 1,800 คนครับตามความจุของสนาม
ค่ะ
10% ครับทางสภาเมืองเขาอนุมัติไว้เท่านั้นครับถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆมากๆครับ
ใช่ค่ะ ในฝั่งของ Toronto Raptors ค่ะวันนี้จะไม่มีคายลาวรี่ตามคาดนะคะเนื่องจากข้อเท้าซ้ายพลิกในเกมที่ผ่านมาค่ะแล้วก็มีอาการเจ็บบริเวณนิ้วโป้งขวาค่ะนิ้วโป้งขวาซ้นในวันนี้นะคะทางทีมมาเลยให้พักไปก่อนแล้วก็ขยับเอาตัวดีอังเดรแบมบลีค่ะขึ้นมาเป็นผู้เล่น5ตัวแรกครั้งแรกของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้เปิดเกมมาค่ะ Toronto Raptors ก็ทำได้ดีทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะคะโดยเฉพาะนอร์แมนพาวค่ะที่13เกมหลังเนี่ยที่เขาขยับขึ้นเป็นตัวจริงเนี่ยเขามีผลงานที่ดีจริงๆในเกมวันนี้ค่ะล็อกเป้าเลยทั้ง2แล้วก็3คะแนนแถมยังสามารถเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษได้ดีพาสคาลเซียคัมก็เช่นกันค่ะยังคงมีเกมที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ค่ะทั้งทำแต้มระยะกลางโพสต์วงในค่ะแล้วก็ยิง3คะแนนเช่นเดียวกับเฟร็ดแวนบรีดค่ะที่วันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะยิงไม่ค่อยดีค่ะแต่เขาก็สามารถคุมเกมได้ดีในวันที่
ใช่ จริงครับ อืม
Toronto Raptors ไม่มีคายลาวรี่แบบนี้พอได้ดูเกมวันนี้ค่ะยิ่งดูเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกเลยค่ะว่า
อืม
Toronto Raptors มีสูตรในการรับมือกับ giannis ค่ะวันนี้นะคะทั้งขวางทั้งกัน giannis เนี่ยเล่นยากจริงๆค่ะทำให้
จริงครับ
giannis เนี่ยผิดพลาดตลอดทั้งเกมเลยนะคะและในเกมวันนี้ค่ะ Toronto Raptors ก็สามารถคว้าชัยชนะเป็นเกมที่ 2 ได้อย่างยอดเยี่ยมผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้นอร์แมนพาว 29 แต้ม 4 rebound 3 assist และขโมยอีก 2 ค่ะยิงระดับ 75% พาสคาล ซิยาคัม 27 แต้ม 6 rebound 5 แอสซิสต์นี่ก็ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ จบเกม Toronto Raptors กวาด Milwaukee Bucks ในมินิซีรีส์ 2 เกมติด 110-96
แม้ว่าในเกมวันนี้ของ Raptors จะไม่มีคาย ลาวรี่ในสนามเนี่ยนะครับ แต่พวกเขาก็เลือกใช้แอรอนเบนในฐานะตัวสำรอง และผลงานก็ออกมาดีนะครับ ทีมวันนี้ผลลัพธ์ของทีมเนี่ยออกมาดีมากๆมันจะเป็นเกมรุกเกมรับที่มันดูคล่องแคล่วว่องไวกระตือรือร้นแล้วก็กระฉับกระเฉงมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอย่างที่แอดมินตูนพูดครับว่านอร์แมนพาวเนี่ยคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังครับตลอด
อืม
13 เกมที่เขาขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงเนี่ยนะครับผลงานของเขาดีอย่างต่อเนื่องจริงครับค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเนี่ยอยู่ที่
อือฮึ
22.2 แต้มต่อเกม ยิง field goal เนี่ย 52.6%นะครับ 3 คะแนน 45.6%ลูกโทษเนี่ย 87.7%ครับเกือบ
โอ้โฮ
เรียกว่าดีทุกอย่างจริงครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีข่าวครับว่าทาง Raptors เนี่ยเขามีการเจรจาต่อรองกับทาง
อือฮึ
Cleveland Cavaliers ในการเทรดครับเพื่อที่จะเอาตัวอังเดร ดรามอนเนี่ยมาร่วมทีม แต่ทาง Cleveland เนี่ยเขาบอกไว้เลยครับว่าในแพ็กเกจจะต้องมี Norman Powell ดังนั้นในการตกลงครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่า
ค่ะ
Raptors จะไม่น่าเล่นด้วยครับเสียดาย Norman Powell จริงๆครับ
จริงค่ะจริงค่ะ และชัยชนะในวันนี้นะคะทำให้ Toronto Raptors ขึ้นเป็นอันดับ 6 แทน New York Knicks แล้วค่ะสำหรับเกมหน้าพวกเขาจะต้องเดินทางไปเยือน Minnesota Timberwolves พรุ่งนี้ 9 โมงเหนื่อยหน่อยนะคะ เรามาปิดท้ายกันที่การมาเยือน LA Lakers ของ Brooklyn Nets
สำหรับเกมวันนี้ของ LA Lakers นะพวกเขายังคงไม่มีแอนโทนี เดวิสแน่นอนครับ
อือฮึ
เนื่องจากเจ้าตัวยังมีอาการบาดเจ็บที่น่องนะครับ รวมไปถึงเอ็นร้อยหวายที่เท้าครับ
ค่ะ
ต้องพักฟื้นไม่สามารถทำการแข่งขันได้ และก่อนการแข่งขันไม่นานเท่านั้นครับ
อือฮึ
ทางทีมได้ประกาศว่าทางเดนิส ทรูเดอร์ครับไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้
อืม
เนื่องจากเขาต้องเข้าสู่โควิด -19 โปรโตคอลของ NBA นะครับรายละเอียดเนี่ยไม่ได้แจ้งไว้นะครับว่าตัวเขาเนี่ยมีผลตรวจเป็นบวก
ค่ะ อือฮึ
หรือว่าเป็นการ contact tracing เป็นการเฝ้าระวังเบื้องต้นเท่านั้น แต่ทั้งสองคนเนี่ยครับคือผู้เล่นที่ทำแต้มเฉลี่ยเป็นอันดับ 2 และก็อันดับ 3 ของทีมครับพอไม่อยู่แบบนี้เนี่ยโอ้โห
อือฮึ
เป็นงานหนักของ lebron james อีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังหรือว่าไหล่ที่กว้างใหญ่ของ
อืม
lebron james เนี่ยนะครับวันนี้ต้องเหนื่อยครับเพราะว่าต้องแบกทีมอีกครั้งหนึ่งครับ
รู้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยค่ะว่าต้องเหนื่อย
ใช่ครับ แล้ววันนี้เขาก็ทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้มการยิงระยะกลาง
อืม
การ fadeaway เนี่ยเห็นครั้งแล้วครั้งเล่าครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะหมุนซ้ายแล้วยิง fadeaway หรือจะหมุนขวาแล้วยิง fadeaway รวมไปถึงการยิงขาเดียวแบบเดิร์กโนวิสกี้วันนี้ lebron james ลูกยากๆเขาก็ทำให้ได้ครับ เสียอยู่อย่างเดียวนั่นคือการยิง 3 คะแนนวันนี้ไม่ทำงานครับ 3 คะแนนนี่คืออาวุธหลักของตัว lebron james ในช่วงนี้จริงๆนะครับและรวมไปถึงการเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษ
ค่ะ
วันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะแล้วก็ยิงไม่ค่อยดีครับ 50%เท่านั้น ตัว lebron james เองเนี่ยไม่ได้แค่ทำแต้มอย่างเดียวนะครับเขาช่วยทีม
อือฮึ
rebound ช่วยสร้าง
ค่ะ
play กับเพื่อน run เกมคุมเกมเรียกว่าทำทุกอย่างเลย ในส่วนของคนอื่นๆเนี่ยมีเพียงคายคูสมาครับมอนเทรสแฮร์โรแล้วก็มาร์คกาซอนนิดๆหน่อยๆครับ
อือฮึ อืม
ทั้ง 3 คนเนี่ยพอจะช่วย lebron james ช่วยทีมในการทำแต้มได้บ้าง
ค่ะ
แต่คนอื่นๆในทีมครับไม่ว่าจะเป็นอย่างอเล็กซ์คารูโซนะครับวันนี้มาในรองเท้าใหม่เซ็นสัญญากับอันท่ามาเลยครับแต่วันนี้ผลงานไม่ค่อยดี
ค่ะ
หรือจะเป็นอย่าง KCP การยิง 3 คะแนนก็ยังคงมีปัญหาครับเวสลีย์แมทธิวก็ไม่ค่อยดีทาเลนฮอร์ตันทักเกอร์วันนี้ก็ฝืนเยอะไปนิดนึงครับภาพรวมทั้งหมดนะครับการเล่นเกมบุกวันนี้ของ
อือฮึ ค่ะ อืม
LA Lakers มีเพียงแค่ lebron james จริงๆครับที่โดดเด่น การยิง 3 คะแนนของทีมยังคงแย่ต่อเนื่อง บางช่วงในโดน brooklyn nets นำห่างถึง 25 แต้มเลยนะครับพวกเขาพยายามไล่อย่างสุดชีวิตเนี่ยก็ได้ประมาณ
ค่ะ
10 แต้มครับที่เข้ามาใกล้สุด สุดท้ายก็โดน brooklyn nets เนี่ยอัดไปอีกหนีออกไปอีก run หนีออกไปอีก สุดท้ายก็แพ้ไปอย่างหมดสภาพจริงๆครับในวันนี้ ผลงานของทีมนะครับ lebron james ครับ 32 แต้ม 8 rebound 7 assist field goal 60.9%ครับ แต่อย่างที่บอกวันนี้ยิง 3 คะแนนไม่ดีจริงๆครับ ยิง 6 เข้าแค่ลูกเดียว 16.7%เท่านั้น คาร์ล คูสมาครับ 16 แต้ม 10 rebound เป็น double double นะครับ นี่ก็พยายามสุดๆแล้วจริงๆ ในเกมวันนี้เนี่ยแม้ว่า LA Lakers จะแพ้เนี่ย แต่ทาง lebron James เนี่ยเขาก็ยังคงเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์ต่อไปนะครับ ในเกมวันนี้ก่อนที่จะลงสนามทำการแข่งขันนี้เขาขาดอีก 15 แต้มเท่านั้นจะกลายเป็นผู้เล่นคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำ 35,000 แต้มได้ และพอเกมเริ่มไปไม่นานเท่านั้นครับเขาก็สามารถทำได้ครับ กลายเป็นผู้เล่นคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ แถมอายุน้อยที่สุดด้วยครับ ตั้งแต่ที่มี
ค่ะ
NBA มาฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 75 lebron james สามารถทำระดับ 35,000 แต้มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อีก 2 คนก็คือคาริมอับดุลจาบาร์แล้วก็คาร์ลมาโลน
อือฮะ
แต่ทั้ง 2 คนเนี่ยนะครับตอนที่เขาทำได้ 35,000 แต้มแบบ lebron james ในวันนี้เนี่ยทั้ง
อือฮึ
2 คนมีอายุมากกว่า lebron james ทั้งคู่เลยครับ ดังนั้นในภาพรวมทั้งหมดครับ lebron james กลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ
ค่ะ
NBA นะครับ ตั้งแต่การทำแต้มระดับ 5,000 แต้ม
อือฮึ
10,000 แต้ม 20,000 แต้ม 30,000 แต้ม แล้วก็ 35,000 แต้มในวันนี้ครับ นี่คืออายุน้อยที่สุดเลยในวันที่เขาทำได้
ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ
เหลือเชื่อมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการยืนระยะจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอครับ ในเกมวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่ 30 ติดต่อกันแล้วนะครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา
อือฮะ
ที่เขาสามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ 15 แต้ม 5 rebound 5 assist 30 เกมรวดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นตัวเขาเนี่ยครับในปี 2018 ที่สามารถทำได้แบบนี้เป็นสถิติของ NBA และอีกหนึ่งคนนั่นคือออสการ์โรเบิร์ตสันครับในปี 1964 ถ้าเกมหน้า lebron james ทำได้อีก เขาก็จะเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลแต่เพียงผู้เดียวอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหสุดๆ
อืม
จริงๆ ยังไม่หมดแค่นั้นครับ
ค่ะ
วันนี้ lebron james กดไป 32 แต้มทำให้เขาสามารถทำระดับอย่างน้อย 30 แต้มเนี่ย เกมวันนี้เป็นเกมที่
อืม
472 ครับ ถือว่าเป็นอันดับ 3 นะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA อันดับ 1 แน่นอนครับไมเคิลจอร์แดน
อะฮะ
562 เกมครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ อันดับ 2 คือวิลแชมเบอร์เลนครับ 516 เกมครับ นี่ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน และล่าสุดครับ เมื่อเช้าตามเวลาของบ้านเราเนี่ยครับ ทาง NBA ได้มีการประกาศ
อือฮะ
All Star ตัวจริงครับทำให้ lebron james เนี่ยสามารถติด All Star เป็นครั้งที่ 17 นะครับถือว่าเป็นอันดับ 3 นะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่ติด
อือฮึ
All Star มากขนาดนี้ อันดับ 1 คือคาริมอับดุลจาบาครับ 19 ครั้ง
ค่ะ
อันดับ 2 คือ kobe bryant ครับ 18 ครั้งแต่ถ้าเกิดพูดถึงการเป็น
อืม
All Star ตัวจริงนะครับแบบติดต่อกันรวดๆเลยเนี่ย lebron james คืออันดับ 1 ครับ 17 ครั้งติด
อืม
โอ้โห สุดๆ จริงๆ หลังจากจบเกมเนี่ยนะโค้ชแฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขาก็พูดถึงการพลาดลงสนามของเดนิสโชรเดอร์ครับเขาบอกว่าเขาเซ็งมาก
อืม ค่ะอืม
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาตั้งใจจะเอาเดนิสโชรเดอร์เนี่ยประกบใส่กับไครีเออร์วิงครับทั้ง
ค่ะ
2 คนเนี่ยตัวเขาจะได้รู้ด้วยว่าถ้าเกิดต้องเจอกันจริงๆ สมมุตินะครับไปเจอกันจริงๆใน
อืม
NBA Finals เนี่ยเขาจะเล่นแบบไหนเขาจะเดนิสโชรเดอร์จะเอาไครีเออร์วิงอยู่หรือเปล่าจะทำให้ไครีเออร์วิงเนี่ยมีเกมเป็นแบบไหน นี่คือสิ่งที่เขาเสียดายมาก ซึ่งตัวเขาก็ไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเดนิสโชรเดอร์เนี่ยจะกลับมาได้เมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในโควิด
ค่ะ
-19 โปรโตคอลต้องรอประสานกับทาง NBA ครับ ในส่วนของการบาดเจ็บของแอนโทนีเดวิสครับ วันนี้เนี่ยทางเลเกอร์ได้มีการประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อือฮะ
แล้วก็แจ้งออกมาล่าสุดว่าแอนโทนีเดวิสต้องพักอย่างน้อยอีก 4 สัปดาห์หรือว่า 1 เดือนเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วค่อยมาประเมินอาการอีกที นั่นหมายความว่าหลังจากวันที่ 10 มีนาคมเข้าสู่ครึ่งฤดูกาลหลังแล้วเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่เห็นเขาลงสนามทำการแข่งขันครับ
ค่ะ
เพราะว่าทาง LA Lakers เนี่ยต้องการให้แอนโทนีเดวิสเนี่ยหายแบบ 100% แน่ ๆ เลย เพราะว่าต้องเอาไปวัดในช่วงเพลย์ออฟจริง
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ๆ ถ้าเกิดขาดแอนโทนีเดวิสไปเนี่ยโอ้โห lebron james นี่กรอบแน่นอน ในตอนนี้มันยังเป็นฤดูกาลปกติครับไม่เป็นไร
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดผลงานของ LA Lakers ยังเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เหนื่อยแทน lebron james จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เลยทำให้ตอนนี้ครับทาง LA Lakers เนี่ยเหลือเพียง lebron james กับมาร์ค กาซอลเท่านั้นนะครับที่ตั้งแต่ฤดูกาลนี้เริ่มขึ้นมาเนี่ยเขายังไม่พลาดการลงสนามเลยสักเกมเดียว ไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บหรือว่าจะป่วยจากโควิด -19 อะไรต่างๆเนี่ยสองคนนี้คือแบบโอ้โหยังคงลงสนามได้อย่างต่อเนื่อง และเกมหน้าครับเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับเช้าวันอาทิตย์ 8 โมงครึ่งครับ Rematch NBA Finals ครับ Miami Heat มาเยือนอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ยเหนื่อยอีกแล้วค่ะสำหรับ lebron james นะคะกว่าจะถึงเพลย์ออฟเป็นตัวว่ากรอบก่อนแน่ ๆ เลยค่ะ
<laughs>
ในส่วนของ Brooklyn Nets นั้นจะยังคงไม่มี Kevin durant เป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังซ้าย แต่ว่าพวกเขาเนี่ยได้ตัวไครีเออร์วิงกลับมาลงทำการแข่งขันนะคะ จากอาการเจ็บหลังสตีฟ เนชในวันนี้เห็นว่าทาง LA Lakers ไม่มีแอนโทนีเดวิสค่ะ เลยใช้ small lineup ขยับเอาตัวเจฟกรีนมาเป็นเซนเตอร์สู้กับทาง LA Lakers เปิดเกมมาวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า Nets เนี่ยทำได้ดีกว่ามาก การเคลื่อนที่ของบอลเนี่ยก็คล่องกว่าค่ะนำโดย playmaker James ฮาร์เดนที่ก็ยังคงทำได้ดี แม้ในช่วงแรกพวกเขาจะยิงพลาดค่ะ แต่พอเกมเข้าที่เนี่ยพวกเขาก็ไหลลื่นมากขึ้น โดยเฉพาะโจแฮร์ริสที่วันนี้ยิง 3 คะแนนลงไปถึง 6 ลูกพลาดเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นค่ะ
สุดยอดครับ
การสร้าง play ของ james ฮาร์เดนเนี่ยค่ะทำให้โอกาสในการยิงของ brooklyn เนสเนี่ยมีมากขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นโดยเฉพาะแรนดี้แชมเมตแล้วก็
จริง
TLC ที่วันนี้ก็มีเกมที่ดีนะคะ
อืม
แม้ว่าไครีเออร์วิงในวันนี้ค่ะการยิงของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยดีโดยเฉพาะ 3 คะแนนวันนี้ไม่มาเลยนะคะ แต่ brooklyn เนสก็สามารถครองเกมได้ค่ะ เอาชนะไปได้ง่ายกว่าที่พวกเราคาดคิดไว้เลยค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ james ฮาร์เดน 23 แต้ม 11 assist turnover แค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะโจแฮร์ริส 21 แต้ม 5 rebound ยิง 3 คะแนนระดับ 85.7% ลงไป 6 ลูกค่ะ ชิลๆเลยค่ะ จบเกม Brooklyn Nets ต้อน LA Lakers ยับค่ะบ้าน 109-98
ในเกมวันนี้เนี่ยมีอยู่ 2 จุดครับที่ทาง Brooklyn Nets เนี่ยทำได้เยี่ยมมากๆครับ
ค่ะ
จุดแรกก็คือการยิง 3 คะแนนครับ วันนี้พวกเขายิง 3 คะแนนลงไปถึง 18 ลูกนะครับ
อือฮะ
ในขณะที่ทาง LA Lakers เนี่ยยิงลงไปเพียง 8 ลูกเท่านั้นด้วยการยิงเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 30%ครับ ถือว่าแย่มากๆ ในจุดนี้ห่างกันถึง 30 แต้มนะครับ แม้ว่าทาง LA Lakers เนี่ยจะมีการทำแต้มในวงในดีกว่า Brooklyn Nets เนี่ย แต่พอเจอการยิง 3 คะแนนแบบนี้ก็ไม่ไหวจริงๆครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่2ครับนั่นคือการเล่นเกมรับของพวกเขา ก่อนหน้านี้เนี่ยโหโดนโจมตีมากมายเลยครับว่าการเล่นเกมรับของ Brooklyn Nets เนี่ยมันแย่มากๆแต่ในเกมวันนี้เขาสามารถกดให้
อือฮึ
LA Lakers เนี่ยทำให้ถึง100แต้มนะครับยอดเยี่ยมจริงๆ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเกมบุกของ LA Lakers วันนี้มันแย่จริงๆก็เป็นไปได้นะครับแต่วันนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะเป็นเกมที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะครับและก็อยากจะให้เพื่อนๆดูด้านบนนิดนึงครับในยามที่ทั้ง
อะฮะ ค่ะ
3 คนลงสนามพร้อมกันตอนนี้เนี่ยแค่ 7 เกมเท่านั้นนะครับถ้าเกิดพูดจริงๆลึกๆจริงๆเนี่ยแค่ 6 เกมครึ่งด้วยซ้ำเพราะมันมีอยู่เกมหนึ่งที่
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
kevin durant เนี่ยลงเป็นฐานะตัวสำรอง
อาใช่ค่ะอืม
พอเล่นไปเล่นมาแล้วก็โดนทางลีกเนี่ยเชิญออกจากการแข่งขันเพราะว่าเรื่องติดเรื่องโควิด -19 โปรโตคอลครับพวกเขามีสถิติชนะ
ค่ะ
5 แพ้ 2 นะครับดังนั้นเพื่อนๆลองคิดแบบนี้ครับว่าถ้าสมมุตินะครับทั้ง
อือฮึ
3 คนนี้เนี่ยได้เล่นด้วยกันยาวๆจริงๆเนี่ยหรือว่ามีการทำการซ้อมร่วมกันจริงๆจังๆแบบติดๆกันยาวๆเนี่ยนะครับทีมของพวกเขาจะน่ากลัวขนาดไหน
นั่นน่ะสิคะ
และเท่านั้นยังไม่พอนะครับก่อนเข้าสู่วันที่ 25 มีนาคมเส้นตายการเทรดนี้เนี่ยแหละครับถ้าสมมุตินะครับว่า Brooklyn Nets เนี่ยสามารถเอาผู้เล่นที่สามารถช่วยเกมรับวงในช่วย
อะฮะ
rebound ช่วยป้องกันดีๆเข้ามาเนี่ยโอ้โหโหดแค่โหดน่าดูเลยครับคราวนี้นี่ใครเจอนี่ลำบากแน่นอนเพราะว่าพวกเขาเนี่ยนะครับยามที่เจอกับทีมระดับ top เนี่ยมันจะเป็นอย่าง LA Lakers Sixers หรือว่าจะเป็น Utah Jazz LA Clippers Milwaukee Bucks แบบนี้เนี่ยพวกเขาชนะ
อะฮะ
5 แพ้แค่เกมเดียวนะครับและเกมที่พวกเขาแพ้เนี่ยเป็นเกมเล่นแบบ 2 วันติด
ค่ะ
เจอกับ Sixers เนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นเกมที่ kevin durant ไม่ได้ลงทำการแข่งขันด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่น่าคิดหรือรวมไปถึงเวลาที่พวกเขาเจอทีมที่มีสถิติชนะมากกว่าแพ้เนี่ยครับหรือว่าเกิน
อืม
50% ขึ้นไปเนี่ย พวกเขาชนะ 10 แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเรียกว่าซัดเรียบเลยเวลาเจอทีมเก่งๆเนี่ยไม่มีกลัวเลยนี่คือ
อืม
Brooklyn Nets ครับ
และสำหรับเกมหน้านะคะก็ห้ามพลาดเช่นกันค่ะในเมื่อมาเยือน LA แล้วค่ะเจอทีม LA Lakers แล้วก็ต้องไปต่อ LA Clippers นะคะ
โอ้โหมัน
วันจันทร์ 8 โมงค่ะ เรามารอติดตามชมกันว่า kevin durant จะลงได้ไหมคาวายกับพอลจอร์จจะลงได้ไหม ถ้าลงกันได้ครบๆเนี่ยค่ะ สุดยอดความมันแน่นอน
เรามาปิดท้ายกันด้วย Play of the Day ประจำวันนี้ครับ
ค่ะ
ขอยกให้กับเฟร็ดแวนรีดครับ จังหวะนี้ cross ใส่ giannis antetokounmpo แบบเสียคนเลยครับ
อืม
<laughs> จังหวะนี้ลุยเข้าไปวาง แบบไม่ได้กลัวเลยว่านี่คือผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมคนล่าสุดนะ
ค่ะ
เข้าไปวางแบบเหนือๆเลยไม่กลัวเลยครับ
สงสาร giannis จริงๆนะคะ
โอ้โห
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ ตารางอันดับในขณะนี้ มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆคิดว่าหลังของ giannis antetokounmpo หรือ lebron james หลังของใครเนี่ยแบกหนักและใช้งานหนักกว่ากัน คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะกดไลค์หน่อยนะจ๊ะ
ช่วยกดซับให้ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี่เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนค่ะนึกถึง NBA ถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ สวัสดีค่ะ